เจสเตอร์ ฉันทำแผนการของนายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตั้งแต่นี้ต่อไป เดอะบาลาเดียและคาบุกิโมโนะจะไม่มีสองชื่อนี้อีกต่อไป แกคิดว่าแกจะทำลายแผนการของฉันได้อย่างนั้นเหรอ Dottore <laughs> ไอ้เจ้า Dottore งั้นต่อไปก็ถึงเวลาส่วนตัวแล้วสินะ สายลมเอ๋ย คิดจ้องหน้าไปถึงเมื่อไหร่กันนะฮะ
หาเรื่องกันเหรอ สายไปที่จะแก้ตัว ขอให้สนุกนะ
scaramouche เจ้ามีประโยชน์นะ แต่ใช่ว่าจะไม่มีวันตาย